รัฐบาลเดินหน้ามาตรการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟสที่ 3 โดยยืนยันว่าการโอนเงินจะเป็นรูปแบบดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น ไม่ใช่เงินสด รัฐบาลย้ำนักย้ำหนาโอนเงินรูปแบบดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เงินสด สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุด เรื่องของการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 3 ยืนยันชัดเจน ว่าโอนแน่นอนไตรมาสที่ 2 แล้วก็ล่าสุดมีการเปิดเงื่อนไขและข้อจำกัด ในการใช้วงเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 ตรงนี้ นะครับแล้ว จำกัดการใช้ จ่ายมีอะไรบ้าง มาทำความเข้าใจ ซึ่งเป็นเงื่อนไขเดิมปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องย้ำแบบนี้นะครับเป็นเงื่อนไขเดิมที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งแน่นอนครับเมื่อท่านได้รับเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ต เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต แล้ว ท่าน ไม่ได้ซื้อ สิ่งของสินค้าทุกประเภทเหมือนกับเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 ซึ่งเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 เขาโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์เป็นเงินสดไม่มีข้อจำกัดการซื้อ เมื่อท่านรับเงินสด แล้วท่านจะไปซื้อ เหล้าซื้อบุหรี่ ซื้อของมึนเมา ก็ได้ ท่านจะเข้าร้านนวดร้านสปา ร้านอาหาร ยังไงก็ได้ ท่านจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยยังไงก็ได้ท่านจะใช้เติมน้ำมันอย่างไรก็ได้ ซึ่ง เงินสดเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 ไม่มีข้อจำกัดการซื้อ แต่เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต เฟสที่ 3 ที่จะแจกไตรมาสที่ 2 เดือนเมษายนที่ใกล้จะถึงนี้ มีการจำกัด การซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 18 รายการ ดังต่อไปนี้ หรือ 18 รายการนี้ ท่านไม่สามารถ นะครับซื้อ สินค้าอุปโภคและบริโภคได้ หรือเป็นข้อจำกัดข้อยกเว้น เงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 นั่นเอง มาดูรายละเอียดกันครับ ห้ามซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบกัญชากระท่อม พืชกระท่อม นะครับ ผลิตภัณฑ์กัญชา และกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ ร้านทำผม ร้านนวด และร้านเสริมสวย เป็นข้อจำกัดในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเงินหมื่นเฟสที่ 3 นะครับ แล้วก็มีคำถามอีกนะครับว่าสำหรับเฟสที่ 3 ใช้หนี้ได้ไหม แน่นอนครับใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นเงินดิจิทัลผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ได้เป็นเงินสดเหมือนเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 นะครับ 18 รายการเป็นข้อจำกัด ต้องรอดูนะครับ หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีข้อยกเว้น ให้ใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ได้น้อยกว่า 18 รายการ ต้องฟังดู เป็นการคืบหน้าอัปเดตล่าสุดนะครับ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ